ไปให้ถึงเส้นชัยในเวลาที่กำหนด วู้เลือกกระจกนะฮะ Squid Game Squid Game ย่าโอเค Let's play ใครก็ได้ไปก่อนเลย <laughs> เอออันนั้นหลบไปหลบไปก็ไปก่อนสิบอกให้หลบไปหลบไปเอออุ้ยโอ้เก่งจัง ว้าวอ้าวโอเคเขาตกแล้ว <laughs> โอ้ยถ้าตายแล้วตายเลยทุกคนเมื่อกี้เห็นป้าตอนแรกคนเยอะกว่านี้นะฮะ ถ้าตกลงไปแล้วก็เท่ากับตายเลยนะฮะตอนนี้เหลือสิบเอ็ดคนแล้วทุกคน อู้ ยากนะเนี่ย เฮ้ยถ้าตายแล้วตายเลยด้วยอ่ะแต่คนข้างหน้าเขาเก่งกันจังนะฮะ ทำไมเก่งกันจังเลยอ่ะ ขอบคุณที่แบกนะคะไปด้วย <laughs> โอเคตกไปอีกหนึ่ง โธ่นะฮะอีกแค่อันเดียว อีกแค่อันเดียวสู้เขานะ เออสู้ๆซาซาปัตตกาปัตตกี้นะฮะ อ้าว <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนกระโดดพลาดนะฮะตกลงไปแล้ว เหลืออันเดียวโอเคได้แล้วนะฮะทางนั้นก็เข้าเส้นชัยกันไปสี่ทุกคนไปเลยอ้าว เมื่อกี้ คนที่เขา พาพาพาเลือกกระจกเขา กระโดดตกลงไปข้างล่างเฉยเลยทุกคน